สองสามสวัสดีครับที่พี่น้องๆนะฮะวันนี้มีข่าวสารมาเตอือนด้วยความรัฐนาดีจากสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยสมาคมนักดอริทงประเทศไทยแล้วก็สมาคมนักเพลงยุรทุนโดยนายกหนกนะครับเหตุการณ์มันเกิดกัะพมเหมือเชาวแล้วก็เกิดกับผู้จัดกรารของอ่าพุทธนาพนาุทพลนะครับตอนนี้มันมีแกงมีชาชีพผู้ที่มาช่อกงผู้ที่มาลอบลวงอาชีพของพวกเราเนี้ยนะครับ วิธีการทำมันทำเป็นทีมมันยังมีผู้หญิงโทรมาอาต่างๆนานา,นาว่าอย่างพงพมเนี่ยมันบอกว่าพมเนี่ยไปเปิดเบอร์โทรศัพท์ใหม่อยู่ที่สงขลานะครับหาดใหญ่เนี่ยมันก็จะต่อโทรศัพท์เนี่ยให้ไปคุยกับตำรวจคนหนึง่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจจริงหรือตำรวจปลอมนะฮะแล้วมันก็บอกว่าเราเนี่ยไปเปิดเบอร์โทรศัพท์เพื่อที่จะไปช็อโกงคนอื่นเขาแล้วก็ต่อโทรศัพท์ไปให้กับคุยในตำรวจเราก็คุยนะเป็นสุภาพบุรุษ สักพักหนึ่งมันก็จะสอบทามรายละเอียดเราเอาไอดีไลน์เราเอาเบอร์โทรศัพท์เราเพื่อที่จะไปเรียกเงินเราครับผมก็คิดว่าเกิดกับผมคนเดียวผู้จัดการของพิธโทษก็โดนโดนเลยัต้องพิธโกรยังไงของผมเองก็เป็นพรต้นเติร์นเป็นผู้หญิงเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเป็นผู้หญิงที่แบบออกจากธนาคารมาครับโทรมาว่าผมเนี่ยทำข้อมูลรั่วไหลแล้วมีคนไปเปิดไปเปิดเป็นเครดิตลูกเอาเงินไปใช้บอกให้ผมเนี่ยรีบไปแจ้งความ ครว่าแจ้งความที่จังหวัดระนองรายละเอียดเกิดที่จังหวัดระนองให้ผมจดรายละเอียดทั้งหมดเก<ม>ี่กับการเป็นยัเหมือนเหมือนพี่องค์บัตเลยเหมือนะอะไรแบรบนี้ก็คือมีแบบขอลายประวีโรคว่าเป็นตำรวจจริงด้วยนะ<ไ>แต่ส่วนแม่เห็นไม่ชัดนะ<ไ>ครับแล้วก็บอกว่าเงินคุณน่ะ เขาโอนเงินมาให้มันตรวจสอบก่อน15นาทีเด oh ี๋ยวจะโอนคืนทางนี้ก็ไม่เอ่ยใจใช่เลยเราแรกเชื่อหมดเลยคือมันจะแบบเนียนมากเลยะจโอนแล้วอ่ะจะโอนแล้วอ่วะอคือเข<ค>าเขาทำกันเป็นทีแม่ยังไม่รู้เลยมาเจอกันข้างหลังนี่แตข้างล่างอ,อ่ะอ่อด้วยแล้วยังผู้หญิงเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่จากกสทชท,ท,ท,ทับภาคสี่มีเลขที่ทางราชการคือสพชสามศูนย์ศูนย์สองทับหนึ่งศ<ำ>ูนย์สองหกสาม เป็นหลักการเลยมีหลักการเลือลักษณะมาเลยถูกต้องนะถ,งถ้าเกิดคนไม่ดูเนี่ย ก็ไปล่องเชื้อเขาใช่ล่องเชื้อเขาเขาก็จะบอกว่าหมายเลข13หลักบัตรประจําตัวประชาชนของคุณเนี่ยเลขอะไรใช่แต่ผมยังบอกไปเลยที่จุเอ๋อผมต้งบอกไปเลยเปิดบัญชีที่ไหนบ้างอ๋อมีกี่บัญชีครับผมวนมาก่อนมาตรวจสอบซิครับเออนี่คือให้พวกเรานะให้พวกเราซึ่ง5ชาวกินทั้งกันอยู่แล้วต้องระวังตัวขึ้นไม่ใช่ไม่ต้อศรีเป็นอย่างเดียวนะคนอื่นทั่วไปด้วยพวกเราก็ต้องระวังตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเด่นมากถ้าเกิดเราไม่สังเกตเราจะไม่รู้เลยว่า มันหลอกมันเหมือนจริงมากแล้วก็หลักฐานให้ตำรวจยุ่นนี้นะัะหล่ะเหมือนจริงมากเบอร์โทรศัพท์นี้นะขึ้นไปเลยนะฮะเอาไวน้นิดนึงจ้า088 389 3338ครับนะฮะอ่าจะมีเบอร์มีเบอร์เลงนะฮะ084 543 5014ครับแล้วโทรกลับไม่ติดนะไม่ติดมันโทรมาได้ต้องระวังให้ดีนะครับแล้วกนะ็วช่วยกันจับหนึ่งแค่ทีนี่ย้าไอซองเบอร์เนะี่ยโทรมานะกดอัดเสียงไปเลย แล้วเจ้าพวกเราร่ว่มตัวกันไปแจ้งตำรวจต้องหาต้นต่อให้มันเจอไอ้พวกเนี้ยมันอาจจะเอาเบอร์อื่นมาอีกก็ได้ใช่ก็ต้องระวังนะฮะจะได้ต้องช่วยกันช่วยกันนะครับแต่ใครช่วยแชร์ด้วยก็แล้วกันนะฝากด้วยนะครับพี่น้องๆครับเพื่อความปลอดภัยในต้นต้นพวกเรานะฮะขอบคุณครับ